จะเป็นยังไงถ้าเกิดผมได้ทำการสะสมกล่องสีเทาที่เราได้จากการฟาร์ม monster ในแต่ละวันตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยได้ทำการเปิดการ์ดไปแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ใบด้วยกัน ใครที่อยากจะรับชมนะฮะก็สามารถไปดูกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ใบเปิดมาได้อะไรบ้าง แต่วันนี้นะฮะได้ทำการสะสมหีบ elite ผจญภัยมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งหนึ่งอาทิตย์ผมได้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า กล่องนะครับทำการฟาร์มอย่างเดียวเลย จะไม่เกี่ยวกับ quest คำถามที่อยู่ทางขวาบนตรงนี้นะฮะ ซึ่ง quest คำถามตรงนี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ไปทำเพิ่มนะตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจะได้กล่องเทามาเพิ่มอีกนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมสะสมจากการฟาร์มเท่านั้นเลยนะฮะตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เจ็ด วันนั่นเอง และวันนี้นะฮะก็ได้ฤกษ์มงคลยามดีของเราแล้ว ที่เราจะไปเปิดกันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝากเอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆ อย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 และเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะฮะว่า ยี่สิบห้า กล่องเนี่ยที่ผมได้สะสมมาตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมได้มาจากการฟาร์มตรงนี้นะฮะก็คือการเอาชนะ monster ในแต่ละวันนะครับนั่นก็คือการฟาร์มนั่นเอง ซึ่งในการฟาร์มตรงนี้นะฮะผมได้ทำการฟาร์มมาเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยบางครั้งก็อาจจะได้สามกล่องด้วยกัน บางวันอาจจะได้หนึ่งกล่อง บางวันอาจจะได้สองกล่องคละคลุ้งกันไปนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลาเชลแล้วนั่นเองเราก็จะทำการเปิดที่เมืองนี้เลย ซึ่งกล่องเทานะฮะเราจะไม่นับตรงนี้นะที่ผมจะเอามาเปิดในวันนี้นะฮะนั่นก็คือใน quest คำถามเนี่ยเราจะได้กล่องเทามาเพิ่มนะฮะแต่ว่าวันนี้จะเป็นการฟาร์มเท่านั้นนะซึ่งหนึ่งอาทิตย์ผมได้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า กล่องด้วยกันนะ ซึ่ง ยี่สิบห้า กล่องนี้นะฮะก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยผมก็จะทำการเปิดไปเลยนะฮะว่าห้ากล่องนี้เนี่ยผมจะทำการค่อยๆเปิดไปทีละห้าแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลฤกษ์งามยามดีของวันนี้นั่นเองเอาซะไม่กล้าเปิดเลยนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้เปิดเลยฮะ อีสัตว์เอ้ย เรามันจะไม่มีดวงทางด้านนี้เลยหรือไงวะ <laughs> บางคนนี่คือแบบโอ้ยนี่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 เราเจอตรงนี้นะฮะโอ้ มีคนกราบไหว้สิงตงสิงโตกันอยู่นะเขาทำการกราบไหว้แล้วนะฮะซึ่งเป็นสิงโตอันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องก้มกราบเขาบ้างแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง แล้วก็ถ้าเกิดลูกช้างลูกม้าลูกหมาลูกแมวเนี่ยเปิดมาได้การ์ดวัวหรือไม่ก็เปิดได้ใบตีบงใบตีบวกอะไรที่เขาได้กันเนี่ยบางคนได้การ์ดบอสกันเนี่ยลูกช้างลูกม้าจะถวายน้ำส้มน้ำแดงน้ำผึ้งน้ำแมวน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะฉะนั้นเปิดเลยอีกห้าใบ อุ้ยได้ fairy คุณมันจะไม่ได้เลยหรือไงวะ โอ้ยเมืองนี้ไม่ดีแล้วดูท่าแล้วนะฮะ สิงตงสิงโตสิงเตอไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย <laughs> ขอย้ายเมืองก่อนแล้วกันนะฮะและเราก็มาสู่เมืองพาย่อนพายับมาหาเจตุกลูกยายแต๋วหลานยายแต๋วนะฮะซึ่งอยู่ทางขวาบนของเมืองพาย่อนตรงนี้นั่นเอง <laughs> ซึ่งเจตุกนะฮะตรงนี้ผมก็จะขอเรียกเขาว่าเจตุกแล้วกันเป็นชาวบ้านเมืองพาย่อนนะฮะแล้วก็ hunter guild ประธานเขาก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้บอกเลยนะว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรามากๆนะฮะ
พ่อมึงบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เออเขาบอกว่ามาเปิดเนี่ยถ้าจะเปิดอะไรหรือว่าจะมาตีบวกอะไรให้มายืนตรงนี้เพราะมันเป็นสถานที่บั๊กนะฮะถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะได้ที่ดีๆนะฮะบางคนเนี่ยมาเปิดตรงนี้ได้ใบตีบวกสิบสองก็มีมาแล้วนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เปิดไปอีกห้าใบเลย มันมาอีกแล้วใบตีบวก <laughs> มันมาอีกแล้วนะใบเปิดการ์ดนั่นเองนะโอ้ยใบหนึ่งร้อยหนึ่งใบกูยังไม่ได้เลยมึงให้กูมาอีกใบหนึ่งแล้วโอ้แล้วได้แมวได้เมลอะไรเนี่ยแมวก็น่าจะโอเคอยู่นะน่าจะขายออกอยู่มั้ง เออ แต่ได้อันนี้มาเปิดเลยแล้วกันนะโอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งใบกูยังไม่ได้มีใบเดียวกูจะได้ไหมเนี่ยเอามาทำมะเขือยาวทำแมวอะไรกันนี่เออเปิดมาได้สเต็มวอล <laughs> โอ้ยหนักแล้วเริ่มหนักแล้วอาการหนักแล้วนะฮะตอนนี้ห้าใบก็ไม่ได้สิบใบก็ไม่ได้ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้าใบนะฮะเมืองนี้เขาบอกเลยนะฮะใครที่มาพาย่อนพารวยเนี่ยบอกเลยนะถ้าเกิดผมมาเนี่ยพายับแน่นอนนะ <laughs> ขอย้ายเมืองก่อนแล้วกันนะเมืองนี้ดูท่าจะไม่ดีแล้วเราก็มาสู่เมืองเก่าแก่ในทะเลทรายเมืองมอลอกนั่นเองนะฮะเมืองนี้นะใครที่มาตีบวกนี่บอกเลยว่ามอนะ <laughs> อันนี้เราจะมีทั้งหมดสิบใบเลยเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าเปิดน้อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเปิดทีละสิบใบเนี่ยมันจะได้อะไรกันบ้างนะฮะโอ้โห บางคนนี่เปิดทีละกล่องมันยังไม่ได้เลยนี่เราเปิดทีละสิบไปเลยแล้วกันนะฮะบนบานศาลกล่าวก็ยังไม่ได้ไปเมืองพาย่อนก็ยังไม่ได้งั้นมาเมืองมอเลยแล้วกันนะว่าสิบใบกล่องสิบใบเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างกล่องหีบ elite นะฮะอันนี้จะเป็นสิบใบสุดท้ายแล้วนะก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้นะฮะโอ้โหลุ้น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 พร้อมกันหรือยังนะทุกคนถ้าเกิดพร้อมแล้วกดไลค์กันหรือยังกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะเออเป็นกำลังใจกันด้วยนะเมื่อพร้อมแล้วก็ทำการ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เปิดเลย โอ้ยดูแต่ละอย่างที่เราได้มานะฮะเรามันไม่มีดวงทางด้านนี้เลยหรือไงวันนี้ หัวใจจะวายขาดออกซิเจน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะโอ้โหยี่สิบห้าใบที่อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาผมเปิดมาได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะอาทิตย์นี้ก็ได้ fairy มาหนึ่งอันนะครับรวมแล้วก็ราคาประมาณล้านสามแล้วก็เสื้อแมงทองนะฮะรวมแล้วประมาณ เจ็ดแสนแล้วกันเออรวมแล้วประมาณ สอง เอ็ม แล้วนะฮะ fairy กับเสื้อแมงทองก็ประมาณ สอง เอ็ม เข้าไปแล้ว stem worm stem worm ก็น่าจะขายไม่ออกแต่ว่ามันได้รางวัลปลดล็อกเนาะเออก็ถือว่ายังได้ดูเนาะแล้วก็แมวนะฮะราคาสองล้านหกรวมแล้วก็ประมาณ สี่ สี่จุดห้า เอ็ม แล้วนะฮะรวมอันนี้ไปด้วยรวมไอ ขยะต่างๆไปด้วยก็ได้ประมาณสัก ห้า เอ็ม ด้วยกันนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจากการเปิดกล่อง ยี่สิบห้า ใบนะฮะรวมแล้วก็ได้ประมาณสัก ห้า เอ็ม ตกแล้วนะฮะก็น่าจะขายออกประมาณนี้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่นับนะฮะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าอันนี้มันขายไม่ออกอยู่แล้วนะฮะเสื้ออันนี้ก็น่าจะขายไม่ออกก็จะเป็นหลักๆสำคัญสำคัญนะฮะรวมแล้วประมาณ ห้า เอ็ม ที่ขายได้เนาะก็หนึ่งอาทิตย์นะครับก็ได้ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยที่เปิดกันแล้วนะฮะใครที่ได้อะไรดีๆก็มาคงมาขิงมาข่าตะไคร้กันได้นะบางคนนี่บอกเลยนะฮะได้ใบตีบวกสิบมาเลยก็มีบางคนได้ใบบอสมาเลยก็มาบางคนได้ม้าคงม้าขาวนะฮะแต่ว่าผมก็เปิดออกมาได้ประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ส่วนใครที่เปิดได้อะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาขิงกันนะฮะมาคอมเมนต์กันเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและท้ายที่สุดนี้นะฮะผมก็ขอฝากร้านเติมเกมราคาถูกเอาไว้ด้วยเติมถูกเติมดีให้มาที่ Easycard ได้เลยนะครับซึ่งเว็บนี้เนี่ยมีหลายเกมดังๆให้เราได้เลือกสรรนะฮะเยอะมากๆใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok X Next Generation Ragnarok M Classic ก็มีเหมือนกันนะฮะซึ่งโปรโมชั่นนี้เด็ดๆมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเติมแพ็คไม่ว่าจะเป็นเติม pass เติม Battle Pass เติมอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงเกมที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นั่นก็คือเกม Odin Warrior Rising นะฮะสามารถไปเติมกันได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ทางกลางจอนี้ได้เลยและไปเติมกับแอดมินเขาได้เลยนะฮะซึ่งตอนนี้หน้าเว็บยังไม่มีให้เติมแต่ว่าสามารถเติมกับแอดมินเขาได้เลยซึ่งโปรโมชั่นตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมากมายเลยลดราคากระหน่ำ summer sale มากๆสามารถเติมกับแอดมินเขาได้เลยนะครับทักไปหาเขาได้เลยเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะหากเติมกับ ร้าน Easycard ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน